ทุกคนครับ มันกลับมาอีกแล้วนะฮะ กับที่สุดของความเค็มใน Toilet Tower Defense เราเคยเจอความเค็มของเจ้า Spider TV ไป ซึ่งก็ยังเปิดไม่ได้ วันนี้มีมาใหม่อีกแล้ว อัปเดตครั้งนี้นะฮะ จริงๆ อัปเดตมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เป็นตัวละครตัวใหม่ก็ตามคาดนะฮะ จากซีรีส์ นั่นคือเจ้าตัวนี้ อัปเกรด Titan Cinema Man นะฮะ ซึ่งรอบนี้มาไม่ได้เป็น Mythic นะครับ ไม่ได้เป็น Mythical สูงกว่า Mythical นะครับ เป็นระดับ Godly ฮะ ความหายากยากกว่าเดิมอีก จากเดิม Mythic เนี่ย0จุด อันนี้คือ boost ทั้ง game pass แล้วก็ boost โชคด้วยนะฮะ มันเลยกลายเป็น 0.4 นะครับ ปกติคือ 0 จุดน่าจะ 0.1 นะ ส่วนอันนี้นะครับ คือข้ามไปอีกจุดทศนิยมหนึ่งอ่ะ 0.01 นะครับ boost ไป 4 ขั้นก็ 0.04%ฮะ เมื่อคืนอัปเดตมาตอนตี 1นะฮะ ผมก็ก่อนนอนก็เปิดเอาไว้ก่อนละกัน จะได้แบบเอามารีวิวตอนเช้า แต่ว่าไม่เป็นอย่างแผนนะครับ เพราะว่าความที่มัน 0.04 นั้น ผมเปิดไป 60,000 เหรียญนะฮะ ซื้อไป 2 แพ็คแล้วก็มีอยู่ 20,000 เหรียญ เปิดไปหมดเลยนะครับ ไม่ได้เลยครับ ได้ Mythic มาแต่ Godly ไม่ได้เลยฮะ ได้แต่ Mythic มานะฮะ Titan Cinema แต่ Godly ไม่มาเลยครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่อัปเดตมาก็คือตรงนี้นะครับ Turkey Town นะฮะ เจ้าไก่งวง เป็นอีเวนต์นะครับ ซึ่งเล่นตรงนี้ก็น่าจะได้เป็นหีบสมบัติที่เอามาเปิดตรงนี้ได้นะฮะ แต่เห็นเขาบอกว่าเล่นยากมากตรงนี้ มี 4 ตัว ตั้งแต่ระดับ Rare Epic Legendary แล้วก็ Mythic นะครับ มีเป็นอันนี้ใหม่มาด้วยคือ Splash นะฮะ เห็นใน Discord เขาอธิบายไว้ว่าศัตรูบางตัวเนี่ยจะโจมตีเป็น Splash ซึ่งถ้าเกิด unit ตัวไหนที่มีคำว่า Splash เนี่ยคือจะป้องกันการโจมตีแบบนั้นได้ จะสู้กับ Splash ได้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นยังไงต้องไปลองดู ตัวนี้มีแต่ตัวอื่นเหมือนจะไม่มี มีแค่ตัวเดียว Chef TV Man เนี่ยเป็น Mythic ที่ DPS ไม่สูงนะฮะ แค่ 16,000แต่ว่ามี skill Splash นะครับ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน คลิปนี้นะฮะ เรามา <laughs> พิสูจน์เรื่องดวงของเรากัน คือเพสตันสาขา 2 เลยนะเนี่ย 20,000 ก่อน 20,000 40,000 60,000 80,000 โอ้ย ไม่ต้องไปเติมนะฮะ เราเปิดไม่ได้ก็ช่างมัน ให้เป็นหน้าที่ของนักวิทยาศาสตร์ ทดสอบเรื่องดวงเอง ดูว่ามันเปิดยากขนาดไหน 100,000 เหรียญนะฮะ 100,000 เหรียญ เมื่อคืน 60,000 ไปแล้ว นี่อีก 100,000 นะครับ อัปเกรด Titan Cinema Man ระดับ Godly มา จะมาไหมวันนี้ อันนี้ auto sell ไปเลยฮะ เพราะว่าเราเปิดแล้วไม่ได้เนี่ย มันก็จะขายเป็นเงินให้ ก็ได้เงินมานิดหน่อย ไม่ได้เลยเลย อ่ะฮะ โหลดนาน Legendary 2 ตัว แอนิเมชันการเปิดก็ไม่มีอะไรนะ มาแบบห้วนๆ มาแล้วไป อ่าฮะ Legendary มันมีแค่ตัวเดียวแสดงว่าอยู่ทุกรอบนะฮะ คือตัวอื่นอาจจะเปลี่ยนไปแต่ว่าตัวนี้เนี่ยอยู่ตลอดจนกว่าจะมีตัวอื่นมาแทนที่เป็น Godly นะฮะ ยังจะมีอีกเหรอ Godly โหลดนาน Legendary 2 ตัว Legendary ออกบ่อย หมื่นแรกกำลังจะหมดไป หมดไปเรียบร้อยเหลือ 90,000 ยังไม่มาสักตัวหนึ่ง mythic คือปกติเปิด mythic เนี่ยก็ใช้ประมาณ 3-4 หมื่นอยู่แล้วกว่าจะได้ กว่าจะมาสักตัวหนึ่ง โอ้ legendary อ่าฮะ คือถ้าเกิดได้เนี่ยผมน่าจะมี achievement ขึ้นมาเพราะว่ายังไม่เคยได้ Godly มันน่าจะเด้งขึ้นมา โอ้ mythic โอ้ยจะทำไม <laughs> ผมนึกว่าได้ <laughs> ตกใจ ไว้ก่อน mythic มาตัวหนึ่ง เดี๋ยวนะคุยกับไก่แป๊บหนึ่งสวัสดีเจ้าไก่ไก่งวง นายมีโชคให้เราไหม ขอโชคเราหน่อย นะเจ้าไก่งวง ขอโชคนิดนึง ไม่มีดวงเลย ถ้าซื้อ gem ไป trade ก็น่าจะไม่มีใครให้ trade มั้งเพราะว่า มันน่าจะเปิดยากอ่ะ 74,000นะครับอย่าลืมนะฮะเมื่อวาน 60,000นะครับที่เปิดไป เกลี้ยงเลยนะฮะ 71,000นะฮะ <laughs> ก็ยังเงียบอยู่ <laughs> ทุกอย่างยังเงียบ โอ้ จะได้ไหมเนี่ยวันนี้ แค่เปิดยังเหนื่อยเลย Legendary ก็ออกมาเรื่อยๆ มันน่าจะออก mythic ตัวที่3ฮะ3ตัวแล้ว ขยับได้แล้วมั้ง mythic มาหลายตัวแล้วขอเป็น Godly 59,000แล้วฮะ จะครึ่งทางแล้วครับที่เติมไป <laughs> ยังไม่มีวี่แววอะไรเลย มันมาเร็วไปเร็วมากโอ้ 0.04 มาหน่อยเหอะ 0.04 46,000 ทุกอย่างก็เหมือนเดิม ตอนนี้ mythic นะฮะเงียบไปเลยครับ หลังจากมาแค่3ตัวอ่ะใช่เรามี4ตัว หลังจากมาแค่3ตัวนะฮะเงียบไปเลยตอนนี้ mythic ไม่มาเลยครับ เปิดโอกาสให้ Godly ใช่ไหม 45,000แล้วนะฮะ Godly Godly มาเหอะ มาเร็วๆหน่อย อย่าให้ต้องเติมอีกแสนเหรียญแล้วนะ 160,000 โอ้โหเกม หนักกว่าเพชรซิมอีก โอ้โห mythic หายไปเลยครับ mythic หายไปเลย อ่ะตัวที่4 <laughs> แล้ว Godly ล่ะ Godly นาย มาเหอะ อัปเกรด Titan Cinema Camera Digital TV อะไรก็ได้มาเหอะ Godly 36,000แล้ว โอ้โหเปิดยากมาก โอ้เกลือมากๆเลยอะเกลือจริงๆ33,000 ละลายหายไปในพริบตา เหลืออีก9นาทีจะรีใหม่นะฮะเดี๋ยวผมว่าหมดอันนี้เนี่ยผมรอรีใหม่ดีกว่าแล้วก็เปลี่ยนเซิร์ฟแต่ถ้าเกิด Godly มาเลยตอนนี้คือก็ไม่ต้องเปิดใหม่นายมาเหอะ อย่าเค็มเลยขอร้อง 29,000 แล้ว โหลดนาน mythic เนี่ยโหลดนานมันจะมาแน่นอน ส่วนใหญ่4ตัว5ตัวแล้วนะฮะ mythic เอาไป trade ก็มันเอา6ตัว 6 <laughs> ตัว mythic 6ตัว คือเอาไป trade เนี่ยก็ไม่รู้จะมีคน trade หรือเปล่านะ Godly มันเปิดยาก น่าจะไม่มีหวังรอบนี้ 15,000 แล้ว 14,000 แล้ว mythic 7ตัว ไม่ต้องไปเติมนะฮะ เปิดเท่าที่มีไม่ได้ก็ช่างมันไม่เป็นไร คุณเพสตันต้องมาดูงานแล้วนะครับ มาดูงานที่นี่เอ้ยอย่ามาดีกว่าครับเกมใหม่กำลังจะเปิดผมว่าเกมใหม่คุณเพสตันเนี่ยคือน่าจะ pay to win น้อยลงนะดูจากการเล่นแล้วคือเน้นให้เล่นมากกว่ามีกิจกรรมเยอะ ยิ่งเล่นก็คือยิ่งได้ อาจจะมีเติมบ้างแต่หลังๆก็คงไม่แน่คงต้องมีเติมมาเรื่อยๆ แต่อันนี้คือเห็นๆเลย <laughs> มันเค็มมากๆ 0.04 โอ้ 1,900 ทุกคนครับ สิ้นหวังแล้วฮะ หมดเรียบร้อย ไม่ได้อะไรเลยครับ ไม่ได้อะไรเลยครับ God ลง Godly ไม่มาเลยฮะ อัปเกรด Titan Cinema Man มา เปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนโชคเปลี่ยนดวง ดวงจะมาหาเราไหมวันนี้ 160,000 เหรียญผ่านไป อย่างรวดเร็วหมดแล้วครับ ได้แค่ 80,000 ครับไม่ถึง100,000รวมแล้วคือ 240,000 เหรียญนะฮะตบมือให้หน่อยครับ อ่ะ 80,000 สุดท้าย เพิ่มโชคอีกรอบหนึ่ง รอบนี้เป็นเจ้าอัปเกรด Titan Speaker Man นะฮะโอเคลบ Legendary ด้วย มาไหม 80,000 เหรียญ กับ Godly ที่เราตามหา คือจริงๆมันไม่น่าจะต้องวิ่งเข้าวิ่งออกนะคือมันควรจะแบบเปิดได้เรื่อยๆเกมให้เติมเยอะขนาดนี้ ไม่มีความหวังเลยฮะ <laughs> แทบไม่มีสัญญาณอะไรบ่งบอกเลย เฮ้ยโหลดนานโหลดนาน mythic นี่ไงอีกแล้วโหลดให้นานกว่านี้หน่อย โหลดให้นานกว่านี้อีกนิดนึง ขอเป็น Godly achievement ขึ้นมา แค่นั้น ที่เราต้องการ โอ้ Legendary Legendary สรุป mythic ได้ไป9ตัวนะฮะตอนนี้ คิดว่าจะมาไหมฮะ 50,000 ที่เหลือ 52,000 สุดท้าย กับ Godly ระดับเทพเจ้า DPS มันต้องสูงแน่ๆ Mythic ตัวที่ 3 ของแพ็คนี้ จะ Godly สมชื่อไหม ระดับพระเจ้า มาช่วยเพื่อน2คน โอ้ยโหลดนานมากเมื่อกี้ Mythic โถเอ้ย โอ้โห เมื่อกี้โหลดนาน <laughs> นานจนใจหาย Mythic ไม่ได้นับแล้วฮะ 11 12 ตัว 13 ตัวโอมาเรื่อยๆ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 13 ตัว 14 ตัวไม่รู้กี่ตัวแล้วตอนนี้ มาอีกมาอีก Cinema Cinema อัปเกรด Cinema อัปเกรด Cinema เนี่ยมันน่าจะมีนะระบบที่แบบเปิดจนครบแล้วถ้ายังไม่ได้ถึงขีดหนึ่งก็คือได้ไปเลย อาจจะเป็นแบบ Mythic หรือว่า Godly ก็ได้อะ ลุ้นอีกทีหนึ่ง ระบบ pity นะฮะ โอ้โหโหลดนานอีกแล้ว Mythic เดี๋ยวอีกหน่อยถ้าเกิดอัปเดตไปเรื่อยๆนี่แบบมีสูงกว่า Godly ไหม โอ้โหโหลดนานอีกแล้ว โหลดนานอีกแล้ว เวลาโหลดนานนี่มีลุ้นตลอด ละลายจริงๆละลายเหรียญละลาย Robux ละลายเงินจริงๆแบบนี้ โอ้โห หมื่นสุดท้ายครับ GG เลยฮะ 0.04 ปรับเหอะ ปรับเหอะขอร้องมันยากเกิน เฮ้ยโหลดนานโหลดนาน2ตัว Legendary หมดแรงเลย <laughs> ไม่ได้ทดลองไม่ได้ทดสอบไม่ได้ใช้ unit อะไรทั้งนั้นเปิดอย่างเดียว เกลี้ยงเลยฮะศูนย์เปล่าครับ สุดท้ายฮะ GG <laughs> เกม สุดๆเลยอะ 0.04 อัปเกรด Titan Cinema Man เปิดไป 240,000 เหรียญไม่ได้ฮะ จบ อ่ะรอบหน้าเรามาเปิดอันนี้ <laughs> ยังจะเปิดอีกเหรอ รอบหน้าเดี๋ยวมาลุยอันนี้เตอร์กี้นะครับขอทำใจแป๊บหนึ่งโอ้เปลืองมากเลยอะ ละลายแม่น้ำไม่ได้อะไรเลยฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ